สวัสดีค่ะออม
สวัส สวัสดีค่ะเจ้ How are you?
Fine, thank you, and you?
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยช่วงนี้ช่วงนี้ประเทศไทยเริ่มหนาวแล้วเว้ยคือเมื่อวานอ่ะเป็นวันแรกที่สัมผัสได้ถึงลมเย็น
จริงดิ ลมเย็น อยากมาเจอลมเย็นที่นี่บ้างไหมคะ
ลมเย็น กี่องศาคะที่นั่น
แปดองศาค่ะ
โอ้ my god ขออยู่ประเทศไทยแล้วกันถ้าอย่างนั้นน่ะเออไม่สามารถที่จะไปได้เออจะบอกว่าเมื่อเมื่อสองสามวันก่อนเว้ยเขาไปดู
<chuckles>
TikTok เออแล้วเจอคลิปคลิปหนึ่งอ่ะเป็นคือเปิด TikTok เข้ามาก็นั่งดูก็ก็เป็นคนชอบดู TikTok เนาะถ่าย TikTok ไปเรื่อยแล้วก็เปิดดู TikTok มาเป็นละครชื่อเรื่องคุณชายเป็นของช่องวัน
ละครไทยไม่ได้ดูละครไทยมานานมากแล้วว่า
ทีเนี้ย นี่ก็เหมือนกันคือพักหลังอะไม่ได้มีเวลาดูละครเลยแต่พอเปิดไปสะดุดกับใช้คำว่าอะไรดีล่ะสะดุดกับประโยคนึงคือตอนตอนดูอ่ะก็เฉยๆเว้ยตอนดูแรกๆนะประมาณนาทีแรกนะก็เฉยๆแต่พอดูไปสักพักหนึ่งสะดุดกับประเด็นคือใช้คำว่าอะไรดีล่ะเป็นเป็นเป็นละครเกี่ยวกับชายรักชายละกันอ่ะก็ละครเกย์นั่นแหละเออชายรักชาย
อืม ชีวิตจริง based on ชีวิตจริง
เออ จริงจริง
<chuckles> ประสบการณ์ตรง
แล้วแบบ ประสบการณ์ตรงแล้วพอพอพอมันมีแม่กับลูกเนาะคือในคลิปว่ามันมีแม่กับลูกแบบดราม่าคือ
ไหนประเด็นไหนว่ามา
คือฉากเนี้ยที่เรารู้สึก
อย่าร้องไห้นะ
ติดใจอ่ะ เออคือจะร้องไห้มันบอกฉากเป็นฉากที่แม่บอกว่าลูกจะอยู่แบบลูกจะอยู่ได้ยังไงเออลูกจะอยู่ได้ยังไงลูกจะไม่มีความสุขเป็นฉากที่รู้สึกแบบสะเทือนใจมากเว้ย
อืม อืม
คือที่บอกว่าสะเทือนใจอ่ะเรารู้นะว่าแม่เป็นห่วงคือคือเราคิดถึงแม่เราแม่เขาเป็นห่วงด้วยความที่สังคมไทยสมัยโบราณน่ะการเป็นรักร่วมเพศชายรักชายอะไรอย่างเงี้ยสังคมไทยมันไม่ยอมรับพอสังคมไทยไม่ยอมรับอะแม่เขาคงคิดแหละไม่ว่าจะเป็นแม่เป็นพ่อคนสมัยก่อนคงคิดจะอยู่ได้ยังไงไม่ยอมรับถ้าจะคบกันจะไปออกตัวเปิดตัวใครเขาจะยอมรับมองที่ไหนใครเขาก็รังเกียจ
อืม อืม
เออคือคือต้องเข้าใจเนาะคือคือปัจจุบันเนี้ยมันมันใช้คำว่าอะไรดีล่ะปัจจุบันเนี้ยคือมันก็มีการรณรงค์เรื่องเขาเรียกว่าเรื่องรักร่วมเพศ LGBTQ เยอะแยะมากมายแต่ถึงจะรณรงค์ยังไงอ่ะมันก็ยังมีคนที่คัดค้านต่อต้านอยู่เออแต่คนที่เขารับได้มันก็มีแต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนคือคนสมัยใหม่อ่ะคนสมัยใหม่เด็กเจนใหม่เนี่ยมันรับได้อยู่แล้วล่ะแต่พอคนยุคเก่าๆเนี่ยยุคพ่อยุคแม่เราเนี่ยมันก็อาจจะรับได้ยากอืม
ใช่ คนยุครุ่นพ่อรุ่นแม่เรา แต่เขาหัวสมัยใหม่ก็มีนะ ซึ่งเขาก็จะรับได้
มี
แต่มี แต่มีน้อย
มีแต่มีน้อยถามว่าอย่างว่าสุดท้ายอะก็รับได้นะรับได้แต่ก็ยังแบบมีความกักๆอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
เออเขาได้แหละไม่ใช่รับไม่ได้ รับได้แต่เขาก็เป็นห่วงอย่างที่บอกอะ เหมือนในคลิปอะคือเขาเป็นห่วง
ฉันมองว่าเขาไม่เคยชินกับความสัมพันธ์แบบนี้
จะอยู่
แล้วเขารู้ว่า บั้นปลายอ่ะ สุดท้ายแล้วว่า มันจะไม่มีลูกคือเอา คือ mindset ของ baby boomer เนาะคือการแต่งงานมีลูกให้ลูกเลี้ยงนึกออกปะแต่ถ้าเป็นชายรักชายเธอแน่นอนอยู่แล้วว่าโอเคเธออาจจะได้แต่งงานแต่เธอจะไม่มีลูกแน่นอนพอเธอไม่มีลูกใครจะดูแลตอนแก่นั่นน่ะประเด็นฉันว่า
อืมก็เป็นไปได้
ถ้าใช่ฉันเดานะ
คือจากคลิปเนี่ย เราคิดว่าคนเป็นแม่เขาคงคิดว่าเฮ้ยสังคมอ่ะมันมันไม่ยอมรับนะแล้วแม่คงคิดอีกว่าแบบ ชายรักชายอ่ะ ความรักมันไม่ยั่งยืนแป๊บๆเดี๋ยวก็เลิกเขาอาจจะคิดแบบนั้น
อืม อืม
คือแล้วแบบมันมันสะเทือนใจเรามันเราเราเราฟังแล้วค่อนข้างสะเทือนใจเราเรานึกถึงแม่เราเลยอ่ะเออแม่ว่าแม่เขาคิดแบบนั้นจริงๆแต่ถามว่า
อืม อืม
มันตอบไม่ได้หรอก อย่างที่บอกว่าชายรักชายรักกันแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เลิกคำถาม ชายหญิงอะ รักกันน่ะเลิกไหม
กูนี่ไง หย่ามาแล้วบอกเลย
เออ
หย่ามาแล้วมันก็เลิกมันมันร้อยแปดเหตุผล
เออ
มันมันไม่เกี่ยวหรอกมันขึ้นอยู่กับอารมณ์อะ emotional ล้วนๆเลยอะมันไม่จำเป็นว่าเราจะแบบรักกันตลอดไปชั่วฟ้าดินสลายเพราะว่าเธอเป็นผู้หญิงและฉันเป็นผู้ชาย no ไม่มีทางไม่ไม่ใช่ไม่มีทางมันมีทางแต่มันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้น้อยที่แบบจะอยู่กันจนตายจากกันไปอย่างเงี้ย
อืม
มันไม่ใช่ว่ามันไม่เลิกมันเป็นเรื่องของอารมณ์ล้วนๆ
อืม จริงๆไม่ว่าจะเป็นชายรักชายชายหญิงคู่ปกติอ่ะ อย่างที่บอกเป็นเรื่องของอารมณ์สุดท้ายอ่ะ อารมณ์พรหมลิขิตไม่ว่าจะเป็นเพศไหนอ่ะคือถ้าเขากำหนดมานี่พรหมลิขิตว่ะ <laughs> ถ้าเขากำหนดมาให้เราการรักกันเนี่ยมันมันก็อยู่ด้วยกันไปตลอดคือถามว่าคู่ชายรักชายที่เขาอยู่กันไปตลอดมีเยอะไหมมีนะเว้ย
ไปไกลมาก มีเออ
หรือแม้แต่หญิงหญิงกับหญิงอ่ะอยู่ด้วยกันน่ะก็มี
อืม
ขนาดขนาดเราเราเรารู้จักคนคนหนึ่งเว้ยเป็นหญิงรักหญิง
อืม
อยู่กันมาสิบสี่ปี ท้ายที่สุดกัน
อืม อืม
สิบสี่ปีนะไม่ใช่สั้นๆนะ
อืม
อืม
กูเข้าใจ แล้วก็เนี่ยเพื่อนบ้านโออ่ะ เพื่อนบ้านโออ่ะนางเป็นผู้ชายเอเชีย
ใครคือโอ ใครคือโอเหรอคะ
เพื่อนค่ะ
เพื่อน
<laughs> นางเป็นเอเชียเป็นแบบผู้ชายแบบถ้าจากดูจากเห็นมองจากภายนอกนะประมาณห้าสิบแล้วอะ ห้าสิบห้าสิบสองประมาณเนี้ย คือนางอะ มีเมียเป็นเอเชียด้วยกันมีลูกเป็นลูกสาวแล้วเลิก หย่าเมียแล้วอยู่กับผู้ชายมาซื้อบ้านข้างๆบ้านโออยู่กับผู้ชาย
อืม
so แล้วยังไงนึกออกปะมันมันไม่ได้แบบแล้วอีกอย่างกูจะพูดในฐานะของคนที่อ่าเคยเลิกคนมาก่อน เหมือนอย่างที่กูเคยบอกมึงอยู่ตลอดเวลาว่ากูเชื่อมั่นว่าความรักมี expiry date มันมีวันหมดอายุ เพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นกูกูมาแล้วว่าอยู่ดี one day no กูไม่เอาแล้ว กูจบ กูพอมันจัน
เหมือนเหมือนที่เราเคยเคยอ่านคลิปหรืออ่านบทความสักสักสักหนึ่งบทความอะเรื่องของความสัมพันธ์เขาบอกว่าความสัมพันธ์ของเราอะเข้าใจว่ามันจะมีช่วงสามระยะระยะแรกอะคือระยะโปรโมชั่น
เรื่องฮัน honeymoon phase อ่า yeah
ระยะสองเป็นช่วงหมดโปรโมชั่น
yeah
ระยะที่สามเป็นการประคับประคอง
ใช่ maintenance yeah
ถ้า ใช่ถ้ามันผ่านสามระยะนี้ไปได้อะมันก็จะ long term มันก็จะยั่งยืนแต่ถ้ามันผ่านระยะที่สามไม่ได้คืออันเนี้ยเหมือนคู่ชายหญิงปกติชายหญิงชายชายก็ตามช่วงประคับประคองถ้ามันผ่านไปไม่ได้อะมันก็จบแต่คำว่าประคับประคองเนี่ยมันจะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ไม่มีใครรู้นะ
ถูก ใช่ ไม่มีใครรู้ มันขึ้นอยู่กับ
เนี่ย
เหมือนอย่างที่
<coughs>
ฉันก็ถ่าย TikTok อยู่เป็นเนืองๆเนาะ แล้วในในฝรั่งเนี่ยโซนเนี้ยเขาก็จะมีแบบ
เออ
coaching date date coaching เอ่ออะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะบอกเลยว่า
อืม
เราอ่ะ คนเป็นผัวเมียกันถึงแม้ว่าจะจะมีลูกไปแล้วก็ตามอ่ะจำเป็นมากที่จะต้องหาเวลาไปเดทกัน
อืมอืม
อาทิตย์ละครั้งสองอาทิตย์ครั้งว่าไปแต่ขาดไม่ได้ เพราะว่ามันคือการ
การ
maintain อ่ะ
อืม
เออ มันคือการประคับประคองการแบบเติมเต็มให้มันแบบอยู่ในจุดจุดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม แบบ อืม ทีนี้แหละก็เลยแบบอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่คืออยากคือถ้าถ้าถ้ามีคนได้ดูวิดีโอเราเนาะคือถ้าเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่หรือใครก็ตามที่คิดแบบเนี้ยคืออยากให้คิดสมัยว่าเอ่อไม่ว่าจะเป็นเพศไหนชายชายชายหญิงอะคบกันน่ะคือถ้าเขาเรียกว่าอะไรถ้ามันเอ่อมันไม่ใช่แค่ชายชายที่คบแป๊บๆเดี๋ยวก็เลิกชายหญิงก็เป็นนะ
จริง
คบกันแป๊บเดี๋ยวก็เลิกมันมันแล้วแต่เลยมันมันแล้วแต่พรหมลิขิตมันแล้วมันแล้วแต่มันแล้วแต่ตัวบุคคลเลยมันไม่ใช่แค่ว่าเป็นชายชายชายหญิงเองก็เป็น
อืม ถูก ใช่ ถูก
เออ
เธอพอเธอพูดถึงประเด็นนี้ขึ้นมาเนาะ ฉันเคยดูสัมภาษณ์ของลูกกอล์ฟอะ แอล จี รู้จักใช่ปะ
อืมอืม
ที่เขาสอนภาษา เขาเคยเขาเคยพูดว่ามีครูคนนึงอะบอกเขาว่า
อืม
ถ้าเธอเป็นแบบเนี้ย ถ้าเธอเป็นตุ๊ดอะ เธออะจะต้องเป็นเอดส์แล้วมันก็ฝังอยู่ในใจเว้ย
อ่า ก็
คือ no การเป็นตุ๊ดหรือไม่เป็นตุ๊ดก็เป็นเอดส์ได้
อืม
ถ้ามึงสัมสอน
ใช่ใช่โอ้โห
กูเป็นผู้หญิง ไม่ใช่ตุ๊ด ไม่ใช่เลสเบี้ยนใดๆ กูก็เป็นเอดส์ได้ ถ้ากูสัมสอน
ถ้ามึงไม่รู้จักป้องกัน
exactly ถูกไหมล่ะ
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะยังไง ไม่ว่าชายหญิงหรือความรักเพศไหนก็แล้วแต่ มันขึ้นอยู่กับอารมณ์ มันมันไม่มี
อืม
คิดซะว่ามันไม่มีคำว่ายั่งยืน พระพุทธศาสนาเสมอตลอดสอนตลอดว่า มีอยู่ อะไรนะ เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป
ตั้ง ตั้ง
เพราะฉะนั้นการเกิดขึ้นก็คือ honeymoon phase ของมึง ถูกปะ
อืม
ตั้งอยู่ก็คือการ
อืม
maintenance ดับไปคือดับยังไง จากเป็นหรือจากตายเอาดีๆ
ใช่ อืม
ประเด็นไหน
ถูก
เพราะฉะนั้น มันเป็นธรรมดา มันไม่ขึ้นอยู่กับว่าประเภทไหนหรอก ถูกไหมคะ
อืม
รู้สึกดีขึ้นไหมคะ
ถูก ดีขึ้นแล้ว <chuckles> จริง ๆ แต่ว่าอย่างที่บอกคือ เออ มัน มัน มันสะเทือนใจจริง
เข้าใจแต่ไม่เข้าใจ เพราะว่าอะไร
ๆอืม
ฉันฉันเข้าใจว่าการดูละครหรืออะไรอ่ะมันอาจจะโยงมาถึงชีวิตเราได้ ฉันเข้าใจในประเด็นนี้แต่ที่ฉันบอก
คือชีวิตฉันเลยแหละ
เออ
<chuckles>
แต่ที่ฉันบอกว่าฉันไม่เข้าใจ เพราะฉันไม่ใช่ตุ๊ด
ไม่หรอก ที่ดูอะคิด
ฉันไม่ใช่เลสเบี้ยน
คิดถึง
อืม
แม่อะ คือคิดถึงความรู้สึกแม่ ถ้าแม่ได้ดูอยู่ ขอให้แม่จงเข้าใจ <chuckles>
อ๋ออีกอย่างหนึ่งฉันเป็นกำพร้าว่ะ เอาจริงนะ สมมุติว่าถ้าสมมุติว่าพ่อฉันยังอยู่ใช่หรือแม่ฉันยังอยู่อ่ะ แล้วนางรู้อ่ะว่าฉันหย่า ในขณะที่ฉันอยู่ต่างประเทศตัวคนเดียว และหย่าผัวว่ะ
ถูกมาก เขาคงจะต้อง
นางก็ต้องเป็นทุกข์และนางต้องเป็นห่วง ถูกปะเดชะบุญ ไม่รู้บุญเขาหรือบุญฉัน ที่ฉันเป็นลูกกำพร้านับจุดจุดนี้ ถูกปะ คนเป็นพ่อเป็นแม่อะมึง
<unintelligible>
มันกูก็ไม่มีลูก
ยังไงเขาก็เอาละ
แต่กูรู้ว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่ยังไงก็อดห่วงไม่ได้หรอก
นี่แหละประเด็นที่เราหยิบยกมาพูดวันนี้ เรื่องความเป็นห่วงของ ของแม่
อืม
ที่จะห่วงว่า เอ่อ ลูกชายเนี่ยเป็นชายรักชายอ่ะ เราจะไม่สุขสมหวัง จริงๆแล้วอ่ะ มันไม่ใช่ ไม่ว่าจะเป็นเพศใดเพศไหนอ่ะ ความสุขสมหวังหรือความผิดหวังมันเกิดได้ทั้งนั้น
ถูก
ชายหญิงก็มีผิดหวัง ชายชายก็มีผิดหวัง ชายหญิงสมหวัง ชายชายก็สมหวังเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นไหน
ถูก
อืม
จบสวย มงลงไปเลยอ่ะ
<laughs> สรุปได้ยังไงเนี่ย <chuckles>
เออ no มันออกมาจากใจ spontaneously มากๆ